สวัสดีครับ พบกับครูตัวเช่นเคยครับ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องนะครับ การกดสายแล้วก็การเล่น picking นะครับ แล้วก็การเล่น bass line นะครับ โดยใช้ลักษณะมือขวาเล่นพร้อมกับคอร์ด แล้วก็เป็นเล่นลักษณะการเล่นเมโลดี้อยู่ที่เบส แล้วก็ใช้นิ้วมือเกี่ยวเป็นคอร์ดนะครับอ่ะมาดูครับว่าจะเล่นยังไงนะครับ pattern นี้นะครับจะใช้ลักษณะการดีดสายนะครับ โดยเริ่มจากสายเปล่าก่อนนะครับ สมมติเราดีดสายห้านะครับ สายห้า แล้วก็เกี่ยว แล้วก็ดีด นะครับ ดูนะครับ ก็คือห้า สาม แล้วสายหนึ่งกับสายสาม สายหนึ่งกับสายสองดีดพร้อมกัน ห้า สาม แล้วก็สายหนึ่งกับสองพร้อมกัน แล้วกลับกลับมาสามที่หนึ่ง นะครับ แบบนี้นะครับ ช้าๆเนาะ สมมุติผมเล่นคอร์ด C เห็นไหมครับ ถ้าเล่นเร็วขึ้น นะครับ เล่นเร็วขึ้นสองคอร์ด นะครับ เพิ่มเมโลดี้ เมโลดี้อยู่ที่เบสนะครับ ตัวนี้ C เห็นไหมครับ อ่า ประมาณนี้ ทีนี้ผมจะยกตัวอย่าง pattern ง่ายๆนะครับ pattern แรกก็คือจะมีคอร์ด C คอร์ด A minor คอร์ด D minor แล้วก็คอร์ด G นะครับ สี่คอร์ดนี้ อ่ะ มาดูครับ คอร์ด C ครับ A minor D minor G นะครับ อ่า มันจะมีโน้ตเชื่อมนะครับ ก็คือโน้ตเบส เป็นโน้ตลายเบสนะครับ เล่น C แล้วย้ำ C อีกทีหนึ่งเพื่อเปลี่ยนเป็นคอร์ด A minor แล้วก็คอร์ดจาก A minor ไป D ก็เปลี่ยนเบสเป็น แล้วก็ไป G ช้าๆนะครับ ถ้าเล่นเร็วนิดนึงนะครับ ก็จะมาเป็นจังหวะนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ pattern ถัดไปข้อที่สองจะลองคีย์ใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นคีย์ D major B minor G แล้วก็ A นะครับ อ่าดูนะครับ D ลง D นะครับ D ก็จะมีคอร์ด D นะครับเล่นสายสี่ แล้วก็ D มา B minor B จะอยู่สายห้าครับ G แล้ว A แล้วกลับไป D เหมือนเดิม นะครับ อ่ามาดู pattern ถัดไปจะมีคอร์ด A นะครับ F sharp minor D E นะครับก็เล่นเหมือนเคยครับ A โน้ตเบส F sharp D นะครับอ่าลองเล่นดูนะครับ นะครับ ต่อไปแบบว่าที่สี่นะครับ ก็จะเป็นคอร์ด G ครับ G G ง่ายเนาะ C แล้วก็ลง D จังหวะนี้คุ้นเคยนะครับ ช้าๆนะครับเบสอยู่ที่ G ไป E minor C D นะครับอ่ะทีนี้มาลอง position ข้างในบ้างครับ จะได้เป็นคอร์ด A ตัวนี้ตัว A นะครับ A C sharp minor B minor แล้วก็ไป E นะครับอ่ะลองดูนะ เป็น A C sharp minor อ่า B minor E A C sharp minor B E นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เรามาทบทวนกันนิดนึงนะครับ ประโยชน์นะครับที่เราจะต้องฝึกในคลิปคลิปนี้ก็คือเราจะฝึกในการเล่น position ของตำแหน่งของนิ้วมือข้าง picking ก่อนนะครับนะครับ เราเล่นสายเบสสายไหนก็แล้วแต่นะครับเบสมันจะมีเบสอยู่ที่สายหกสายห้าสายสี่นะครับ ทีนี้เราก็มาเกี่ยวสายสามเพื่อเป็นตัวรองรับ support คอร์ดนะครับ แล้วก็มาเล่นสายที่สองกับหนึ่ง เพื่อเป็นตัวคอร์ดนะครับคอร์ดสองสายนะครับ เช่นคอร์ดไหนๆก็แล้วแต่นะครับเราก็จำ root มัน สมมติเป็น minor A minor D minor นะครับ เราจะได้ทั้งลายเบสแล้วก็เป็นคอร์ดในตัวนะครับ แล้วก็มีตัวเชื่อมคือสายสามตัวนี้นะครับ นะครับพอเข้าใจไหมครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะให้ trick เล็กๆน้อยๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนใครที่นะครับไม่เข้าใจนะครับ อยากมีโอโนตอธิบายอยากมีสื่อประกอบการเรียนอธิบายก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเป็นชีตเป็นคลิปเป็นโน้ตให้นะครับ วันนี้ครูตัวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ